Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ครับ
เอาร่วมงานก่อนร่วมงานก่อนนะอ่าวันนี้นนท์ค่ะกับงานคมชัดลึกค่ะวอร์ดเป็นไงบ้างคะ
ครับผม รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าอ่าก็ได้เข้าชิงด้วยเนาะอ่านำชายนะครับ แล้วก็ อ่าใน category นี้ก็มีคนที่เข้าชิงด้วยเนี่ยเป็นนักแสดงที่ผมเคารพทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
เออมาร่วมงานแล้วเป็นไงบ้างคะคึกคักมากเลย
อ่าคนเยอะเหมือนเดิมครับ คนเยอะทุกปีเลย แล้วก็ตื่นเต้นทุกปีครับผม
ค่ะ วันนี้นนท์เองได้เข้าชิงหรือว่ายังไงคะ
เข้าเข้าชิงครับ เข้าชิงนำชายครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะนำชาย
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ เพราะว่าเป็นนักแสดงที่เราก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ กันทั้งนั้นเลย แล้วเรารู้สึกว่าเออก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เข้าชิงกับนักแสดงที่เราอ่านับนับถือพวกเขามาก
คาดหวังไหมคะ
ๆโอ้ไม่กล้าคาดหวังเลยครับผมเพราะว่าพี่ๆเขาเก่งๆกันทั้งนั้นเลยครับผม
ขอบคุณคุณท่านด้วยเดี๋ยวเราขอบคุณเขาหน่อย
ครับก็ขอบคุณคมชัดลึกมากๆนะครับ ที่อ่าให้เกียรตินะครับ ให้มีผมให้มีผมเสนอเข้าชิงในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ค่ะล่าสุดเลยค่ะทำหน้าที่ผู้จัดการให้แม่แอฟค่ะยังไงคะ
อะไรนะครับ
ทำหน้าที่ผู้จัดการ
อ๋อ
หน้าที่ผู้จัดการ
ครับผมพอดีวันนั้นเราว่างครับ แล้วเราก็เอ่อเลยอาสาไปไปไปส่งพี่เขาใช่ครับ
เราอาเราอาสาเอง
อาสาเองครับ เพราะว่าจริง ๆ เราก็รู้ว่าวันนั้นน่ะเหมือนพี่เขาอ่าพี่คนรถของพี่เขาไม่ไม่ว่างด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเออวันนั้นเราว่างพอดีเราก็เลยไปส่ง
พี่แอฟเขาว่ายังไงบ้างคะตอนที่เราอาสาไป
ก็ยินดีครับ
โอ้ยินดีเลย
เขาก็ยินดีเลยใช่ครับ เพราะว่าอ่าจริง ๆ ผมก็อ่าคือจริงๆพี่เขาขับรถเองได้แหละ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็อยากจะ อ่าทำตัวเป็นอ่า คนสนิทใจที่ดีบ้างครับผม
ตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ครับผมชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวใช่
ดูแลดีเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษครับผม
อ่ะแล้วได้ดูที่แม่แอฟสัมภาษณ์หรือเปล่าบอกแผนลูกคนที่สอง
อ๋อสัมภาษณ์กับพี่วูดดี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าอย่างก็อย่างที่พี่แอฟเขาพูดเลยครับเป็นเป็นในเชิงว่าถามมาตอบไปมากกว่านะครับ แล้วก็จริง ๆ ตัวผมก็ อ่าอย่างอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเลยเนาะเราอ่ะอยากถ้าอยากการจากช่างพงผมคืออยากอยากมีลูกอยู่แล้วนะครับเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ทำให้ผมเออ
มีความหวัง
เป็นในทางเดียวกันใช่ <laughs> ครับผม
ก็แบบเอ๊ะหรือว่าจะใกล้มีข่าวดีแล้ว มีข่าวดีแล้วหรือเปล่า
ครับก็ก็หวังว่าหวังว่าเร็วๆนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมเองก็ เชื่อเถอะว่าผมก็อยากขยับสถานะเหมือนกันใช่ครับ
ก็เรียกว่าก็ เป็นไปในทิศทางที่ดี
เป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
ได้อ่านคอมเมนต์แฟนๆบ้างไหมในแบบนนเองที่แบบเออลูกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ผมมองว่า หมายถึงคอมเมนต์ยังไงนะครับ
เหมือนบางบางบางคนเขาก็เป็นแบบอ้าวยังไม่ได้แต่งงานเลย
อ๋อเออผมว่าจริงๆพี่แอฟเขาก็พูดค่อนข้างเคลียร์แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่พี่พี่วูดดี้เขาถามขึ้นมาก็เลยก็เลยเป็นคำตอบในทัศนคติของพี่เขาว่าเขามองยังไงว่าถ้าเกิดว่ามีลูกคนที่สองเขาคิดยังไงมากกว่าครับใช่ใช่
แต่ในมุมของเราเองแล้วเรื่องการสร้างครอบครัวเรามองไว้ยังไงบ้าง
ก็อย่างอย่างที่เคยบอกไปเลยครับคือเราอ่ะถ้าอยากมีครอบครัวก็แปลว่าอยากมีอยากอยากมีลูกด้วยครับผมมันเป็นส่วนหนึ่งใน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 ความ ในความฝันของผมใช่ครับ
แล้วตอนนี้สถานะมันอัพขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่าอะไรได้แล้ว
เอ่อ
ผู้จัดการส่วนตัว
<laughs> ยังคงเป็นสถานะเดิมอยู่ครับแต่ว่าเราก็สนิทใจกันมากขึ้นเรื่อยๆครับมันมันเป็นเรื่องของอ่ามุมมองมากกว่าครับว่ามันเรื่องเรื่องบางเรื่องอาจจะต้องต้องเป็นเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนแต่ถ้าเรื่องนี้ผ่านเมื่อไหร่ก็คืออยากอ่าจะขยับสถานะแน่นอนครับ คือตัวผมอะก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหมีเงินทองล้นฟ้าอะไรมากมายเนาะแต่ส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองอยู่ในอยู่ในฐานะที่ไม่ได้จะลำบากอะไรครับผมถ้าเกิดอยากจะสร้างครอบครัวก็ก็พร้อมประมาณหนึ่งครับ
พอมันต้องทำให้เราเป็น step ที่ใหญ่มากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
นนท์เตรียมตัวยังไงบ้างกับเรื่องแบบนี้วางแผนตัวเองไว้ยังไงบ้างอยากอีกแบบห้าปีสิบปีหรือจริงแล้วนนท์ก็พร้อมแล้วแหละตอนนี้หรือว่ายังไง
จริงๆจริงๆก็พร้อมนะครับจริงๆก็พร้อมเลยเหมือนกันแล้วก็เอ่ออย่างอย่างที่ผมบอกเลยครับถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีลูกมีครอบครัวเมื่อไหร่เนี่ยเราก็พร้อมที่จะหยุดทำงานไปช่วงหนึ่งเพื่อที่จะโฟกัสเรื่องครอบครัวนี้ให้มันให้มันคงที่ไปเลยแล้วอ่าวันนั้นอาจจะค่อยกลับมาทำงานใหม่
แสดงว่าสถานะทุกอย่างของนนท์เองอ่ะพร้อมมากๆแล้วเหมือนกันทั้งเรื่องแบบเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แต่เรื่องความความ
ครับ
ความพอดีในชีวิตอะไรแบบเนี้ย
ครับครับที่ถ้าถ้าจะให้ถ้าจะให้บอกว่าอันไหนที่ไม่พร้อมที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องถ้าจะสร้างครอบครัวกับพี่เขาแบบ ทางการมากๆก็อาจจะเป็นเรื่องของบ้านมั้งครับบ้านที่อาจจะต้องสร้างแยกออกไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คืออาจจะอาจจะยังไม่เรียกว่าพร้อมซะทีเดียวใช่ครับ
แบบนี้มันทำให้เราต้องรับงานเยอะขึ้นไหมเพราะเราต้องสร้างสร้างพื้นฐานของเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆก็มีก็มีเงินเก็บประมาณหนึ่งแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องของว่าเราจะเราจะตัดสินใจแนวหมายถึงว่าทั้งสองคนเนี่ยมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆที่จะ move ไปกับไปไปอีก step หนึ่งถ้าถึงวันนั้นปุ๊บเนี่ยก็เรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่ครับแต่มันจะเป็นเรื่องระยะเวลาในการสร้างบ้านมากกว่าครับ
สร้างบ้านเรียกสร้างเรือนหอร่วมกันคือถ้าเกิดเราอยากแต่งงานปุ๊บเราก็อยากที่จะมีเรือนหอที่เราสร้างเอง
ก็อยากให้มันย่อยก็อยากมีพร้อมเลยหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่งไปแล้วแล้วบ้านยังไม่ได้สร้างมันก็จะแปลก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 ๆครับผม
แต่ว่าเป็นคนที่
ดูนี่หรือยัง ดูหรือยังว่าจะสร้างที่ไหน
ยังไม่รู้ ยัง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 ไม่แน่ใจครับผมแต่มีดูดูไว้บ้างครับ
แล้วนนท์เป็นคนที่ ที่คิดไว้ว่าต้องพร้อมทุกอย่างก่อนจริงๆมันมันแบบจะไม่คิดว่าจะต้องสร้างไปด้วยกันหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อจริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นหรอกครับผมว่ารู้สึกว่ามันบางอย่างก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ซึ่งซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆเหมือนกันครับอ่าแต่ก็อย่างอย่างที่บอกครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีทุกอย่างพร้อมเท่าที่เท่าที่เท่าที่จะทำได้ครับครับ
อันนี้ก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่ระยะเวลาแล้วเนาะว่าอีกกี่ปีแล้วเอาขึ้นอยู่ความพร้อมอย่างเดียว
เอ่อหลายยังยังคงขึ้นอยู่กับเวลานิดนึงครับอย่างอย่างที่ผมบอกเลยมันจะมียังมีมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอาจจะยังบอกทุกคนไม่ได้เท่านั้นเองครับ
เออก่อนก่อนหน้านี้แบบพี่แอฟบอกว่าแบบว่า คนเขาเปิดสถานะว่าเออ
ดูกันอยู่ครับ
ห่วงเกื้อหนุน
ห่วงเกื้อหนุน
กัน
อ่าครับผม
ด้วยไหม
ก็ก็ดีขึ้นครับก็ดีขึ้นครับแต่ว่าเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันกระโจนถาโถมเข้ามาอะไรขนาดนั้น
มันเรื่องของจังหวะหรือว่ายังไงอ่ะมันมองเป็นเรื่องของจังหวะเวลาหรือว่ายังไงคะ
จังหวะเวลาของอะไร
ของงานที่เข้ามามันแบบที่แบบเราเราอิ่มตัวกับงานพอดีแล้วมันก็เลยแบบเข้ามาแบบ
อ๋อ ครับผมผมมองว่ามันก็คงมีส่วนครับแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะไม่ไม่ใช่เรื่องลบอะไรส่วนเรื่องโอกาสจังหวะเงี้ยมันมันก็พูดพูดยากเนาะแต่ว่าถามว่าเรื่องเรื่องของพี่เขามีส่วนไหมก็ก็ยอมรับก็ได้ครับว่ามีส่วน
คือพี่เขาเข้ามาให้งานนนท์มีมากขึ้นอย่างนี้เหรอ
เอ่อก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอ่าอย่างอย่างคนที่ไม่เคยรู้จักผมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่ารู้รู้จักกับพี่เขาก็อาจจะเหมือนกับมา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 รู้จักผมเพิ่มขึ้นมา support ผมมากขึ้นครับ
แล้วแบบนี้มันมีเรื่องด้านลบไหมอะนนท์พอแบบนนท์แบบรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะมันมีเรื่องคนที่มองด้านลบมันมีไหม
อ๋อมีมีอยู่แล้วครับแต่แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมตีความเองก็จะเป็นความเห็นที่เป็นห่วงในเชิงที่ให้เราได้คิดทบทวนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าถ้าเป็นคำคำที่มันลบมากๆเนี่ยเราก็จะพออ่านออกแหละว่าอันนี้เขาไม่ได้มีความหวังดีอะไรเลยถ้าถ้าเป็นคำแนวนั้นเราก็จะไม่ได้ใส่ใจอะไรมันมาก
เออ
ตัวนนท์เองมีข้อจำกัดในการรับงานต่างๆไหมฮะตั้งแต่แบบว่า พี่แอฟมาอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อไม่มีเลยนะครับจะมีแค่เหมือนกับว่าพี่สบายใจที่จะรับงานนี้ไหมถ้าไม่สบายใจก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือจะชิลๆมากกว่า
อ๋อส่วนมากเวลาแบบงานเข้ามาเราก็จะแบบให้เขาสแกนก่อนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับถ้าเป็นงานคู่เราก็จะเราก็จะถามพี่เขาก่อนว่าเออสะดวกไหมงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่งานคู่ใช่ไหมครับก็จริงๆก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าพี่เขาไม่อยากหรือผมไม่อยากมันจะเป็นเรื่องคิวมากกว่าว่าไม่ตรงกันสักทีครับผมใช่ใช่
โอเคโอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไอ้เจอกันนะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ